จิ๊บเขามีเซอร์ไพรส์อีก
เอาล่ะ
มีอีกค่ะคุณอา
มีอะไรครับ
อ่ะมาเลยค่ะเซอร์ไพรส์ของพี่จิ๊บ
อ่าเอาเอาแน่แล้ว
นี่
ได้วางแผนเรื่องทายาทมีลูกอะไรได้วางแผนกันแล้วหรือยังครับ
ได้คุยกันเรียบร้อยแล้วค่ะ
เหมือนเลยครับ
ว่าให้เป็นไปตามธรรมชาติ
อ่า
ค่ะ คือเรายังคงเชื่อมั่นในความเป็นธรรมชาติ
อืม
อยู่อะค่ะก็ไม่ได้ไป fix ว่าจะต้องชายต้องหญิงกี่คนมาเมื่อไหร่ก็มาไม่มาก็ไม่เป็นไรไม่ว่า
กี่คนนะคุณจิ๊บอยากได้กี่คน
บอกว่าขอ คนนี้ให้รอดก่อน
อ๋อเหมือนเลี้ยงลูก
<laughs> ยังทำงาน
ไม่ fix
เลยครับ
เยอะอยู่
ไม่ fix ก็คือ
ยังทำงานเยอะอยู่
มาก็ได้ไม่มาก็ได้
ปล่อยแล้วสมมติถ้าไม่ติดจริงๆมีไหมว่าอ่ะอีก3 ปีถ้าปล่อยแล้วไม่ติดจะปรึกษาคุณหมอละ
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
ไม่
ก็คุยกันแล้วค่ะว่าตั้งใจว่าตอนนี้ก็คือปล่อย
อืม
เพราะว่าเราแต่งงานกันแล้วใช่ไหมคะก็คือเหลือแค่จัดงานฉลองสมรสนะคะก็ถ้าเกิดว่าน้องจะมาตอนนั้นก็เอาพาไปด้วยเลย
อืม อ่า
อื
ไม่มาก็ไม่เป็นไรค่ะ
ม
อ่าแหละครับติดความ
ครับ
ค่ะ
รักต่างวัยแต่ว่าสมกันเหลือเกินหวานกันเหลือเกินรักกันมากเหลือเกินเราจะติดตามไปเรื่อยๆนะครับ
โอ้ค่ะ
แต่ยังไม่หมดแค่นี้
อ่า
พี่จิ๊บเขามีเซอร์ไพรส์อีก
เอาล่ะ
มีอีกค่ะคุณอา
มีอะไรครับ
อ่ะมาเลยค่ะเซอร์ไพรส์ของพี่จิ๊บ
อ่าเอา
นี่
เอาแน่กีตาร์
โอ้โห
ขอบพระคุณครับ
กีตาร์หนึ่งตัว
กีตาร์ของจ๊ะจ๋าเนี่ย
เหรอ
คือวันนี้จริงๆเขินมาเล่นให้คุณจ๊ะจ๋าฟังคุณจ๊ะจ๋าเล่นกีตาร์เก่งกว่าผมอีกแต่ว่าวันนี้เนี่ยมาคุยกันเรื่องย้อนไปถึงวันจดทะเบียนนะครับจากที่เราไปขึ้นเครื่องด้วยกันแล้วก็ใช้เพลงธีม
<laughs> ใช่ไหมของจ๋าใช่ไหม
ที่เป็นเพลงของเอลวิส เพรสลีย์นะครับที่เปิดให้ฟังกันเมื่อสักครู่เนี่ย
ครับ
ก็ขออนุญาต
อืม
เอาเพลงนี้เนี่ยนะครับคงไม่ต้องบอกรักกันด้วยวาจาแล้วพูดกันบ่อยแล้วขออนุญาตพูดด้วยเพลง
อืม
ไม่ร้องไห้นะ
ฮะ
ไม่ร้องไห้ <laughs> ครับ
<laughs> เพลงนี้ค่ะ
ครับ
คุณอาต้องบอกว่า เป็นเพลงแรกที่เขาให้บอกรักจ๊ะจ๋าผ่านเพลงเนี่ยเพลงนี้
เพราะมากๆ Can't Help Falling in Love ครับจิ๊บ วสุเชิญครับ
โอ้ย
Wise men say only fools rush in, but I can't help falling in love with you. Shall I stay? Would it be a sin if I can't help falling in love with you?